สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมนะครับ ชาวสวนธารโต วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาชมประตูทางเข้ามัสยิดนะครับผม ทำก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกำแพงครับผม ลงสีเขียวนะครับ ก็จะมี ข้างบนประดิษฐ์ด้วยกระป๋องนะครับ ไอ้แก้วน้ำนะครับผมแก้วน้ำเหลือใช้นะครับ เขาก็เอามาแขวนไว้ ต้อนรับรอมฎอนครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่ครับผมเป็นกำแพงครับ กำแพงไม้ไผ่ครับ สีเขียวกับสีขาวครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ไหมครับเพื่อนๆ ครับส่วนนี้ก็ด้านบนนะ ทำด้วยแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เขาจะเว้นว่างเพราะว่าเป็นบ้านคนนะ กับไม้ไผ่ครับผม ด้านหน้าก็เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ ส่วนด้านบนนะ ครับทาสีเขียวนะครับผม รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน ถ้ากลางคืนก็จะติดไฟด้วยนะครับ กับด้านหน้าครับเพื่อนๆ ครับ 2021 ครับผม ผมก็ขอว่าสีขาว เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเขียนแปะไว้อัลลอฮ์มูฮัมหมัดนะครับ ครับแต่ว่าพุทธ แต่ว่าทางอิสลามก็จะเป็น 1442 นะครับผม แต่ว่าของไทยเราก็ 2554 ถ้าของฝรั่งก็ 2500 2021 นะครับผม วันนี้เขาก็จะเขียนว่า Selamat Hari Raya Idul Fitri นะครับผม ก็คือว่า Selamat เดือนรอมฎอน Selamat Hari Raya วัน Hari Raya นะ เป็นเทศกาลของอิสลามนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ จะติดไฟนะ ครับผมตรงนี้ก็ มีดวงไฟเล็กๆด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ครกครับผม เขาทำเป็นลวดลายนะครับผม ก็น่าจะติดไฟอีกทีนะครับผม ครับเดี๋ยววันใดยอผมลงให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนึงนะครับผม นี่ส่งประมาณนี้นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ